อ้าว เรากำลังเช็คอินอยู่ที่สายการบินไรฟง What Airline? Hong Kong Airline.
Hongkong Airlines.
Yes.
นี่มันเปิดยังไงอ่ะ
ไหน
เนี่ยเปิดยังไง
ลองดูครับ ลองดูยังไง เปิดไงนะ ลองคิดดูครับ หมุนยังไงอ่ะ โอเค good นี่แหละ เย
คนอยากกินอ่ะ
้ รอ wait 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 wait
ว้าว
นี่มีที่นั่งของตัวเองแล้ว เป็นไงบ้างคะ
แต่ว่ามีไหม ไม่อยากนั่งวิวใช่ไหม แต่ไม่อยากอยากนั่งวิว
นะคะ What you want to say?
ป้าป้า
จิบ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 
ป้าป้า
จิบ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  What you say?
ทำไม เขาต้องกางปีกแล้วหดปีก
ฮะ
แต่นิดเดียวอ่ะ
อ๋อ หดปีกนิดเดียว โอ้ยฟงช่างสังเกตนะ คือถ้าเกิดตรงปลายอ่ะ มันยกขึ้นอ่ะ แสดงว่ามันต้องการจะเบรก ก็คือกดให้เครื่องบินติดพื้น แต่ถ้าปลายกดลงเนี่ย เดี๋ยวลมพัดเนี่ย มันจะยกให้เครื่องบินลอยขึ้น ใช่ไหมนั่นไงนั่นไง มีอยู่ลำหนึ่ง มาละ มาละ เห็นไหม
ไม่เห็นรันเลย
อุ๊ยเขาปิ้งป่องแล้วนะ เขาเตรียมแล้วนะ
ไม่กินต่อละ
Cabin crew, please be seated for takeoff.
Go get it.
Before for take off นี่ you see the air, how many in the queue?
Three.
I see at least 3, 4, 5, 5 aircraft in the queue. Yeah, and now we wait on taxiway.
ส่วนอาเฟิง หัวตก
It's have a light over there.
อ๋อ it's have a light over there. อ๋อ the light to tell the app, to tell the pilot.
Take off.
Yeah, it's happening now.
It's take off now. Very quick.
บองเบาๆ
Very quick.
Super speed.
Take off.
เอียงเลย
Like a time.
แซนด์วิชไก่ชีส กาแฟดำ อร่อย นี่ดูโอ้โหเอาของนั่งกิน
อ้าปากกว้างอ้าปากกว้างเหมือนอะอ้าปากกว้างค่ะวิธีแก้หูอื้ออ้าปากกว้าง เป็นพี่สิงโตไหนพี่สิงโตทำไง ส่งเสียงไงพี่สิงโตส่งเสียงไง พูดดังๆก่อน
ช่วงนี้ landing แล้ว
ได้ยังคะ มันกำลัง landing อยู่อะค่ะ landing อยู่อะค่ะ
landing ไง ที่ปั๊บพูดว่า
หายแล้วเหรอ เป็นสิงโต ดีขึ้นยังคะ ดีขึ้นแล้วเนาะวิธีทำเราต้องเป็นสิงโตเลยเป็นสิงโต
มาดีขึ้น มาดีขึ้นอ่ะ
จริงเหรอ
นี่เราจะไปไหนอ่ะ ไป Hongkong Macau ใช่ไหม นี่นั่งรถไฟไป
ตอนนี้กำลัง landing แล้วเกิดอาการหูอื้อแล้ว
ที่วิตกวัน
เพิ่งคะ
ตีโค้ง อ้าวมาถึงแล้ว Number 7 ถึงแล้วสนามบิน Hongkong แหมหนูนี่โพสตลอด ไป let's go ลงเครื่องแล้ว <laughs> เอาเพิ่งตลก ได้ เพิ่งซิ่ง เยฟงตามมาแล้ว <laughs> นี่ วิวดี ครึ้มฝนเย็นเจี๊ยบ นี่รถไฟในสนามบิน มุดอุโมงค์ สองป้าย ไปป้ายไหนนู่นไป E1 จริงๆไปเอากระเป๋าไปตม. Macau อันที่เดียวกันแหละ แต่เดี๋ยวต้องซื้อตั๋วก่อน HK Airport Direct ตะกี้เครื่องลงกี่โมง บ่ายโมงครึ่ง ใช่ปะ ไปสิ ไม่ดิ อ๋อ มันลงแตะพื้นอ่ะบ่ายโมงจากป่ามันจะวนเวียน
กว่าจะถึงอ่ะ
ซื้อตั๋วตอนบ่าย 40ป่ะ ซื้อตั๋วเสร็จปุ๊บมันบอกว่า ตอนได้รถไป Macau ตอนบ่าย 3 โมงครึ่งคนเยอะ นี่ Sky Pier Train มีรถไฟทุกที่ ที่พัฒนาแล้ว ใช่ไหมคะ ใช่ไหมครับ เช็ค baggage ครับ เดี๋ยวไปเอากระเป๋าก่อน นี่ let's go
เราวันนี้เราไม่ได้นั่งเรือ มันมีเฉพาะวันพุธที่จาก Hongkong ไป Macau และขากลับล่ะคะ เราจะนั่งอะไร ตอนนี้เรานั่ง shuttle bus จาก Hongkong ไป Macau กัน
กั้นราวไม่ได้ให้เราออกไปนะครับ
ดูบรรยากาศ ตอนนี้ มาเอาอะไรครับ
กระเป๋า
กระเป๋าเราเหรอ เพื่อที่จะไปไหน
ผมเคยเห็นเลยต้องเอามือวางไปได้ไหมอ่ะ
No.
ว้าย
เราเดินมาแสนไกล ก็คือเขาบอกว่าซื้อตั๋วเสร็จแล้วก็นั่งรถไฟสกายเพียเทอร์มินอล สกายเพียเทอร์มินอลก็เรา ก็คือนั่งรถไฟจากสนามบิน มาที่ท่ารถบัส ซึ่งกระเป๋าเขาก็จะส่งมาให้เลย ก็เดี๋ยวให้เรารับกระเป๋าแล้วก็ติดสติกเกอร์ ของเรามันอยู่ตอนนี้ 3:30 กระเป๋ายังไม่มา พอติดสติกเกอร์เสร็จก็กระเป๋าไปยื่นให้เขาคนนู้น แล้วเราก็ เข้า terminal จบ มาแล้ว อ้าว เอาฟองดำเนินการ Operation
ติดแท็กเหรอ แท็กเหรอ
ใบเดียวพอ just one Operation
แท็ก โอเค
Sticker
ของอาเฟิงอยู่นี่ ของอาเฟิง
ของเพิ่งติดเสื้อค่ะ
อาเฟิงติดเสื้อตัวเอง
ติ๊ก
นี่
อาฟองเข็นมา
ต้องติดตัวเอง อ่ะไป let's go ตามไปดีคะ
ไหลไหลไหลหน้ามาเก๊ามาเก๊า ไหลไหล
เบา เบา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 
3 o'clock, right?
3:30.
3:30. Okay.
Yeah.
ฟอง
Okay. You sit down, please.
I'll wait here.
Your luggage, I help you take the bus.
Okay.
Okay.
เปลี่ยนรองเท้าไหม เหม็นนั่นน่ะ ใส่ไปเลย ฟอง
แต่เนี่ยอากาศมันเปลี่ยน
Hongkong ทำลายสถิติ ดีเลย์ ตั้งแต่เครื่องบินยันรถบัส
โอ้
ไม่ มัน delay มา
เอ๋งเอ๋งทำไมไม่ได้ขึ้น
มันก็ต้อง delay ต่อมาสิคะ
Hongkong เหนียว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 
เนี่ย Hongkong now we are in Hong Kong, but we take a bus to Macau and we come back to Hong Kong later.
I want เอ๋งเอ๋งเอ๋ง
นี่ we going.
ว้าว นี่ขึ้นสะพานแล้วดู ภูเขา คอนโด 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 นั่นไงเรือเฟอร์รี่ฟง Can you see?
Yes.
Yeah. นี่ this is the airport. ชื่อชักลับก๊อกเช็คลับก๊อกอะไรสักอย่าง You see the bridge going underwater?
Yes.
Yes. And we will see. Take a closer look. What is that?
Airplane.
Yes.
Airplane.
It's landing there. It's going in the big tunnel.
Push out.
Yes, go underwater.
I want to go under the water. Where is the water? Where is the water? I want to go too.
Yeah, we are about to arrive. Zhuhai.
It's too soon.
Zhuhai Macau. Zhuhai Macau.
I want to see there.
Mini Island.
I don't want to win.
ถึง Macau แล้ว ตะกี้ทำด่านศุลกากรใช้เวลาน่าจะประมาณ 5 นาทีป่ะมี 5 นาทีในการต่อคิว
ถ้าชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ